อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมา เทน้ำจอกนะครับ ในสวนยางเมื่อวานฝนตกนะครับ ก็ ไม่เหลือครับ น้ำยางในจอกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู ตกหนักมากเลยนะครับ เมื่อวาน ตัดยังไม่ทันเสร็จนะครับ ฝนมา ไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวเลย ก็ต้องเดินเทนะครับ เทน้ำเพื่อให้ จอกหรือว่าถ้วยยางนะครับ มันแห้งนะครับ มัน จะไม่มีความ เปรี้ยวนะครับ เวลามากรีดน้ำยางจะไม่แข็งใน ถ้วยยางนะครับ แต่ถ้า ดึงขี้ยางออกได้ก็จะดีกว่านะครับ เมื่อวานยางก็ออกด้วยนะครับ แต่ เสียดาย ฝนตก ก็เลย ทำให้ น้ำยางโดน น้ำเข้านะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ หน้ายางก็ แทบจะไม่มี ขี้ยางที่หน้ายางเลยนะครับ ปีนี้ภาคใต้ฝน ตก นะครับ ตกเยอะเลย ตก จน ไม่มีตังค์ใช้แล้วนะครับ แย่นะครับปีนี้ น้ำก็ท่วม บ้านผมน้ำไม่ท่วมนะครับ แต่จะน้ำจะท่วมข้างนอก ผล บ้านผมก็มีผล กระทบเหมือนกันนะครับ ผลกระทบก็ไม่ได้กรีดยางนะครับ เวลาฝนตก ก็ไม่มีรายได้นะครับ มัน ก็เลยทำให้เรา นั้น แย่ไปตามๆกันเลยนะครับ ต้องเดินเทให้หมดนะครับ ถ้าเทไม่หมดเวลาเรามากรีดน้ำยางจะแข็ง ใน ถ้วยยางนะครับ ในก้นก้นถ้วยนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์น้ำยางจะไม่มีนะครับ ก็มีเหลือ ขี้ยางบ้างนะครับนิดๆก็ค่อย ดึงออกนะครับแกะออกเวลาที่เรากรีดก็ได้นะครับ ถ้ามีเยอะๆนะครับ ก็ ควรจะ ดึงออกดีกว่านะครับ น้ำเข้านี้น้ำเข้าในหน้ายางนะครับฝนตกอย่าง อย่างนี้น้ำเข้าในหน้ายางนะครับไม่ ตอนที่เรา กรีด ยังไม่เสร็จนะครับ หน้ายางขี้ยางที่หน้ายางไม่ ไม่แห้งนะครับ น้ำจะเข้าในเปลือกยางนะครับ น้ำจะเข้าในเปลือกยางในท่อน้ำยางนะครับ น้ำจะเข้าในท่อน้ำยางเวลามากรีดกรีดวันแรกจะไม่ออกนะครับน้ำยาง ยางจะไม่ค่อยออก ก็ ผลเสียนะครับก็ มี ปีนี้ภาคใต้ ได้กรีด ยางนะครับเดือนหนึ่ง บางเดือนไม่ถึงสิบห้าวันเลยนะครับ เดือนที่แล้วนี้ ไม่ถึงสิบห้าวันนะครับ ได้กรีดยาง วันนี้ก็ ดูนะครับ ฟ้าครึ้ม มาอีกแล้วนะครับ ฝนกำลังจะมานะครับ ก็ ต้องรีบเดินเทนะครับเดี๋ยว ฝนมาก็ เทไม่ทันนะครับ เดี๋ยวยังไม่ ไม่ทันเสร็จ ฝนตกใส่อีก นี่อำเภอสะเดานะครับ ก็ เมื่อวานก็โดน ไปหลาย หลายที่นะครับ หลายสวน ที่โดนฝน ชะยางนะครับ เหนื่อยครับกรีดแล้วมาเดินเทน้ำอีกนะครับ เมื่อวาน ว่าจะมาเก็บนะครับแต่ก็ เก็บไม่ทันนะครับ ฝน ตกมาแรงมากเลย เอาไม่ทันเลยนะครับ คงจะ ลำบากนะครับ หลายๆเกษตรกร ชาวสวนยางนะครับหลายๆท่านนะครับ ส่วนใครที่มีรถยนต์ก็ลำบากหน่อยนะครับไม่มีเงิน ส่งค่างวดกันนะครับ ฝนตก อย่างนี้ อย่าว่าแต่เงินส่งค่างวดนะครับ เงินจะกินก็ยัง ไม่ค่อยจะมีกันนะครับ เงินที่จะ ซื้อ ของ ซื้อกับข้าวนะครับ ก็ ลำบากนะครับ ทีนี้ก็ ไม่มีสาระความรู้อะไรมากมายนะครับก็แค่พามา เดินเทน้ำจอกนะครับต้องเทนะครับ ถ้าไม่เทมันจะ จอกมันจะเปรี้ยวนะครับมันจะมีความเปรี้ยว น้ำยางจะ แข็งนะครับ เปอร์เซ็นต์ยางจะไม่ดีนะครับแต่ ใครที่กรีด ทำขี้ยางนะครับ ก็ ไม่เทก็ได้นะครับ ค่อยเทตอนที่มากรีดก็ได้ แต่มันจะช้านะครับ ก็คิดว่าจะรีบ ตัดหญ้านะครับถางป่าในสวนให้เสร็จนะครับ ก็ คงจะ ไม่ได้นะครับ ฝน กำลังจะมาอีกแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม รับชมนะครับ ต้นนี้เป็นต้นยางพารานะครับ ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นต้นยาง พันธุ์นะครับ เป็นต้นยางพารา เปลือกจะ มีความหนานะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การ ติดติดตามรับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะ มีให้ความรู้อีกนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอนะครับ จบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ